สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะ บ้านพยุงวงษ์โดยป้าดมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าดมจะเฮ็ดมะขามป้อมแช่อิ่มค่ะ หลังจากไปขอมาจากบ้านสวน บ้านนามวงษาแล้วค่ะ เพิ่นให้มาบักหลายมะขามต้นนี้อยู่ในสวนบ้านนามวงษาค่ะ เป็นมะขามป้อมพันธุ์ดั้งเดิมค่ะมะขามป้อมป่าสมัยตะเก่าตะก่อนเฮา ซึ่งบ่แม่นมะขามพันธุ์ยักษ์ตามที่เคยเห็นเด้อค่ะ หน่วยบ่ใหญ่ค่ะพี่น้องมะขามยักษ์สิหน่วยใหญ่ อันนี้เป็นพันธุ์มะขามป้อมป่าบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ดกค่ะ ขามป้อมต้นนี้ดก นี่คือได้มามื้อนั้นค่ะ เพิ่นให้มา มะขามป้อม เป็นพืชสมุนไพรคือกันค่ะพี่น้อง พอได้มะขามมาแล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดค่ะจักสองสามน้ำเพื่อว่าให้ขี้ฝุ่นมันออกค่ะ นี่คือมะขามป้อมที่ล้างเรียบร้อยแล้ว มะขามป้อมสดๆสิ่งที่เตรียมค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือ ดองซะก่อนค่ะ ต้องดองมะขามป้อมซะก่อน สิ่งที่เตรียมก็คือน้ำเปล่ากับเกลือ มะขามป้อมนี่ประมาณสองกิโลค่ะ ใส่เกลือประมาณเจ็ดช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปต้ม ต้มน้ำเกลือให้เดือดค่ะ พักไว้ให้เย็นค่ะพี่น้อง แล้วก็นำมาเทใส่มะขามป้อมดองไว้ซะก่อนค่ะ ดองไว้จักสองสามคืนค่ะพี่น้อง บางคืนก็บางคนก็สองคืน แต่ป้าดมจะไว้จักสามคืนค่ะ พอครบสามคืนแล้วก็นำมะขามป้อมมาเทน้ำเกลือออกล้างน้ำเปล่าให้สะอาดค่ะ ล้างน้ำเกลือออกจักสองสามน้ำค่ะ เพื่อให้ความเค็มลดลงจักหน่อย หลังจากนั้นก็พักไว้ค่ะให้สะเด็ดน้ำ ระหว่างนี้เราก็ไปต้มน้ำเชื่อมค่ะ ต้มน้ำเชื่อมเอาความหวานตามความต้องการค่ะพี่น้อง ต้มน้ำเชื่อมแล้วก็พักน้ำเชื่อมไว้ให้เย็น เตรียมภาชนะที่จะแช่อิ่มค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็นำมะขามป้อมใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เอาน้ำเชื่อมเทลงในขวดโหล ลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ เพื่อป้องกันบ่ให้มะขามป้อมฟูขึ้นมาหรือลอยขึ้นมาค่ะ เอาน้ำเชื่อมที่เหลือใส่ถุงค่ะ แล้วก็เอาปิดปากขวดโหลไว้เพื่อว่าบ่ให้มะขามป้อมลอยขึ้นมา จะได้อิ่มน้ำ ดูดน้ำซึมน้ำเชื่อมปิดฝาให้สนิทค่ะ ปิดฝาให้สนิท หลังจากนั้นก็นำไปใส่ตู้เย็นไว้ เป็นการแช่อิ่มไว้ค่ะ แช่ไว้จักสามคืนสี่คืน แต่ป้าดมเอาไว้จักสี่คืนค่ะพี่น้อง ใส่ในตู้เย็นไว้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วหลังจากครบกำหนดแล้วก็นำมะขามป้อมออกมาเทออกค่ะ เอาน้ำเชื่อมเก่านะคะ ไปเติมไปต้มอีกค่ะ โดยเติมน้ำตาลใส่อีกจักหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็พักน้ำเชื่อมไว้ให้เย็น นำมะขามป้อมมาแช่อิ่มอีกคือเก่าค่ะ เฮ็ดแบบขั้นตอนแรกค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นการแช่อิ่มครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สองเป็นการแช่อิ่มครั้งที่สองค่ะพี่น้อง เพื่อให้ได้ความหวานความอร่อย กลมกล่อม เฮ็ดแบบเก่าค่ะพี่น้อง เอาน้ำเชื่อมใส่ถุง เอาทับไว้ค่ะ เพื่อว่าบ่ให้มะขามป้อมลอยขึ้นมา ปิดฝาให้สนิทเอาเข้าตู้เย็นไว้คือเก่าค่ะพี่น้อง จักสามสี่คืนค่ะ หรือจักห้าหกคืนก็แล้วแต่ค่ะบ่เป็นหยังพี่น้อง นี่ค่ะครั้งที่สอง สีจัดขึ้นจักหน่อยค่ะ น่ากินน่ารับประทานมากๆ มะขามป้อมแฮ่งหายากเด้อค่ะพี่น้องคุมื้อนี้แฮ่งพันธุ์ปะพันธุ์ดั้งเดิมของเฮานี่หายาก เนี่ยค่ะหลังจากครบสี่วันป้าดมเอาไว้สี่วันสี่คืน นี่ค่ะนำมาซิมเบิ่งว่าโอเคแล้วยังรสชาติที่ต้องการ ถ้าไผออกมาชิมแล้วอยากได้หวานกว่าเก่าก็เพิ่มน้ำตาลอีกเฮ็ดแบบขั้นตอนที่สองค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่สามค่ะพี่น้อง เอาออกมาเบิ่งค่ะ ออกมาชิมเบิ่งรสชาติตามต้องการแล้วยัง ถ้าบ่ต้องการถ้ายังบ่พอใจก็แช่อิ่มอีกก็ได้แล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ป้าดมพอแล้วค่ะแช่อิ่มสองครั้ง สามครั้งก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่สีสันสวยงาม ออกรสฝาดฝาดหวานหวานอำลำจักหน่อยค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะน้ำเชื่อม กินเบิ่งแล้วหอม หอมรสชาติมะขามป้อมสมุนไพรแซ่บค่ะ จะกินแต่หน่วยมะขามป้อมก็ได้ค่ะหรือจะกิน เอาน้ำเชื่อมกินลงไปน้ำจักหน่อยก็แห้งแซ่บพี่น้อง สีสันสวยงามค่ะ นี่ค่ะสีสันสวยงาม รสชาติฝาดหวานอำลำค่ะพี่น้อง เก็บใส่ทัพเปอร์แวร์เอาไว้กินได้หลายมื้อค่ะ หรือจะเอาใส่ขวดพร้อมน้ำเชื่อมก็ได้คือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง แล้วแต่ความเหมาะสมของเฮาค่ะพี่น้องขอบคุณที่รับชมค่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ป้าดมเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันในคลิปต่อไปค่ะพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับป้าดมเก็บคืนใส่ขวดคือเก่าค่ะ พร้อมน้ำเชื่อมค่ะ เอาไว้กินพร้อมกัน เวลากินก็ตักออกมาเทื่อละสี่ห้าหน่วย พร้อมน้ำเชื่อม ใส่ถ้วยค่ะ แซ่บ เก็บใส่ตู้เย็นค่ะพี่น้อง